สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาทักษะการศึกษาค้นคว้านะครับวันนี้พบกับอาจารย์เอกราชเลยนะครับในรูปแบบของการ ชมวิดีโอการศึกษานะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้กับนักเรียนได้ฟังเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นนิทานเรื่องนะครับ เพื่อนแท้ต้องรักกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเพื่อนแท้เนี่ยต้องรักกันเนี่ยมันเนื้อเรื่องนะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเคเลยนะครับก็นะครับสำหรับนิทานเรื่องเพื่อนแท้ต้องรักกันนะครับนกหัวโตอียิปต์นะนกหัวโตอียิปต์เนี่ยและจระเข้เนี่ยสัตว์ทั้งสองตัวนี้เขาเป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยนะครับนกหัวโตอียิปต์จ๋าช่วยทำความสะอาดฟันให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้สิฉันจะทำความสะอาดให้เธอเอง นกหัวโตอียิปต์เข้าไปจิกอาหารที่ติดฟันจระเข้อย่างแข็งขันแต่แล้วนะครับ ไอ้เจ้านกหัวโตอียิปต์เนี่ยก็เผลอไปจิกฟันจระเข้เนี่ยแรงเกินไปโอ๊ยเบาๆหน่อยสิฉันเจ็บนะจระเข้ร้องเลย ร้องไห้เป็นเด็กไปได้อะนะอยากฟันสะอาดก็ต้องอดทนสิ นกหัวโตอียิปต์ตอบอย่างหงุดหงิดในที่สุดแล้วนะครับทั้งสองนะก็โกรธกันงอนกันนะหันหน้าไปคนละทิศละทางเลยนะครับ มดดำที่อยู่แถวนั้นน่ะเห็นเหตุการณ์เข้าจึงเข้าไปบอกว่าอย่าโกรธกันเลยเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ควรให้อภัยและช่วยเหลือกันสิเหมือนอย่างฉันกับเพี้ยไง มดบอกพานดูดน้ำหวานจากก้นของเพี้ย เพี้ยเนี่ยให้น้ำหวานกับฉันน่ะส่วนฉันก็คอยระวังภัยจากแมลงเต่าทองให้เพี้ยเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เนาะแต่นะทั้งนก หัวโตอียิปต์และจระเข้ก็ยังนะไม่ฟังเจ้า มดดำที่บอกนะก็ยังโกรธกันอยู่นะ ฉันไปหาเพื่อนที่ดีใหม่ก็ได้นะ นกหัวโตอียิปต์เนี่ยบอกอย่างไม่มีใยดีเนี่ยก่อนไปบินไปเกาะที่เขาวัว วัวจ๋าแมลงมาตอมเธอเนี่ยเยอะจังเนี่ย เธอคันไหม ฉันเนี่ยจับให้เอาไหมอ่ะ เจ้าวัวบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเพื่อนของฉันก็มาจับให้เองอ่ะ แล้วพางนะครับจิ๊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 บฉันจัดการเองเจ้านกสาลิกาก็บินมานะจับแมลงบนหลังวัวกินอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จระเข้ก็ออกหาเพื่อนใหม่บ้างเนาะ ฉันว่าฉันต้องออกไปที่ท้องทะเลเนี่ยเพื่อจะไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่านะที่ท้องทะเลออกอย่างกว้างนะอย่างกว้างมากเลยฉันก็ต้องเจอเพื่อนใหม่แน่ๆเลยนะว่าแล้วจระเข้ก็ว่ายน้ำนะออกไปสู่ท้องทะเลนะแสดงว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้มันเป็นจระเข้ที่สามารถ อยู่ที่น้ำเค็มได้นะครับ จระเข้ว่ายน้ำไปเจอปูเสฉวน สวัสดีช่วยใช้กล้ามของเธอทำความสะอาดฟันให้ฉันหน่อยได้ไหมนะ ปูเสฉวนไม่สนใจจระเข้แม้แต่น้อย ไปทางนู้นเลย ปูเสฉวนเป็นเพื่อนฉันนะ ดอกไม้ทะเลที่ติดหนึบอยู่บนเปลือกหอยของปูเสฉวนน่ะไล่อย่างโกรธเกรี้ยวฮะ จระเข้นะโอ้โหไปหาปูเสฉวนก็ มีดอกไม้ทะเลเป็นเพื่อนอยู่แล้ว จะไปไหนดีจระเข้ก็ว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆจนไปเจอปลาการ์ตูนครับก็เลยไปบอกเจ้าปลาการ์ตูนว่า ช่วยทำความสะอาดฟันให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ จระเข้ขอร้อง ปลาการ์ตูนน่ะรีบนะครับเข้าไปหลบในหนวดดอกไม้ทะเลดงใหญ่ทันทีเลย อย่ามายุ่งนะ ปลาการ์ตูนน่ะเป็นเพื่อนของฉันน่ะดอกไม้ทะเลพูดด้วยความโมโห จระเข้หน้าม้อยด้วยความผิดหวังเนาะโอ้โหไปหานะครับปูเสฉวนก็มี อะไรนะ ดอกไม้ทะเลเป็นเพื่อนนะ ไป ว่ายต่อไปไปปลาการ์ตูนก็นะครับมีดอกไม้ทะเลเป็นเพื่อนอีกแล้วนะครับ สัตว์ทุกตัวที่จระเข้ไปหาเนี่ยมีเพื่อนหมดเลยเนาะก็ว่ายอย่างหงอยเหงาไปเลย และตอนนั้นเองครับจระเข้เห็นปลาเหาฉลามเนี่ยว่ายผ่านมาท่าทางเร่งรีบเลยนะปลาเหาฉลามจ๋าช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ จระเข้เรียกอย่างประมา แต่ปลาเหาฉลามกลับส่ายหัวไม่ได้หรอกเต่าเนี่ยรอฉันอยู่เนี่ย ปลาเหาฉลามรีบว่ายน้ำนะไปเกาะที่กระดองเต่าแล้วก็ทำความสะอาดรอบๆกระดองเต่าอย่างรวดเร็วเนาะจระเข้ก็ผิดหวังอีกแล้วครับนะหาเพื่อน เท่าไหร่ก็หาไม่ได้สักที เฮ้ยฉันจะไปไหนดีเนี่ยจระเข้ถอนหายใจ มันเห็นนะมันหันไปแล้วก็เห็นปลาไหลมอลเล่โอ้ปลาไหลมอลเล่มันก็จะอยู่ในตามปะการังนะหัวมันก็จะออกมานะแล้วก็นะออกมาหาจับสัตว์ต่างๆกินนะครับเห็นปลาไหลมอลเล่เนี่ยอ้าปากกว้างอยู่แล้วก็ให้ปลาพยาบาลเนี่ยทำความสะอาดปากครับและฟันอย่างขมักเขม้นเลย นกหัวโตอียิปต์ ฉันนึกถึงนกหัวโตอียิปต์อ่ะเขาเคยทำอย่างนี้ให้ฉันอ่ะจระเข้เริ่มนึกถึงเพื่อนรักขึ้นมาแล้ว หิวจังเลยจระเข้ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันนะครับเพราะปวดฟันมากนะฟันจระเข้ปกติเจ้านกหัวโตมันจะมา ทำความสะอาดฟันให้เนอะมากินเศษอาหารตามฟันอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่มี นกหัวโต หรือมีสัตว์อื่นเนี่ยที่มาทำความสะอาดฟันให้อ่ะมันก็จึงปวดฟันเนาะจระเข้ก็ไม่ยอมแปรงฟันด้วยแล้วมันก็เลยปวดฟันนะมันก็เลยว่ายน้ำไปเรื่อยๆว่ายไปด้วยความปวดฟันอย่างนั้นแหละแล้วไปเห็นฝูงปลาโอเนี่ยว่ายน้ำผ่านไป ใช่แล้วฉันจะกินปลาพวกนี้แหละ จระเข้ไล่ตามฝูงปลาโอไปนะกะว่าจะไปกินเป็นอาหารแต่ปรากฏว่านะครับเจ้าฉลามวาฬตะโกนกึกก้องนะหยุดนะหยุดนะ เจ้าฉลามวาฬตะโกนมาอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะโอ้เจ้าฉลามวาฬคอยปกป้องปลาโอนะครับจระเข้เนี่ย ตกใจรีบว่ายขึ้นฝั่งทันทีเลยนะครับแล้วก็ไปนั่งหงอยอยู่ที่ ริมบึงน้ำและตอนนี้จระเข้นั่ง หงอยอยู่ที่ริมน้ำเจ้านกหัวโตบินมาพอดีนะมาที่แม่น้ำเช่นกันทั้งสองฝ่ายต่างไม่กล้าที่จะทักใครก่อนเนาะ ในที่สุดนกหัวโตอียิปต์ก็เริ่มพูดกับจระเข้ก่อนอย่างขัดเขิน จระเข้จ๋า ขอโทษนะ ที่ทำให้เธอเนี่ยเจ็บฟันตอนนั้นน่ะ จระเข้ยิ้มแล้วก็บอกว่าฉันต่างหากเลยที่ฉันจะต้องขอโทษนายนะ แล้วเจ้านกหัวโตก็บอกว่าและตอนนี้เธอปวดฟันไหมให้ฉันช่วยทำความสะอาดเธอไหมจ๊ะ จระเข้ก็เลยตอบกลับไปว่าดีเลยจ้ะฉันน่ะทนปวดฟันมานานแล้วอ่ะจระเข้อ้าปากยังมีความสุขเจ้านกหัวโตอียิปต์ก็เข้าไปทำความสะอาดฟันให้จระเข้อย่างมีความสุขเช่นกันนะแล้วสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ต่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลยแม้ว่าบางครั้งเจ้านกหัวโตเนี่ยจะจิก ฟันเนี่ยแรงไปบ้างเจ้าจระเข้ก็ไม่โกรธเจ้านกหัวโตอีกเลยนะสัตว์ทั้งสองก็อยู่กันแบบเกื้อกูลกันอย่างมีความสุขนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับหลังจากที่นักเรียนฟังอาจารย์เล่านิทานนะครับอย่าลืมตอบข้อคิดของเรื่องนี้ด้วยนะครับจริงๆนะครับนักเรียนครับ มีสัตว์อีกหลายประเภทเลยนะที่ เกื้อกูลกันอยู่ด้วยกันนะเราจะเห็นนะถ้าเราเคยไปตามต่างจังหวัด ไปเห็นทุ่งนาเนาะแล้วเราเห็นมีควายอยู่กลางทุ่งนา เราก็จะเห็นเอ๊ะทำไมไม่มีนกเอี้ยงเนี่ยที่เกาะ อยู่บนหลังควายเนี่ยเยอะจังเลยนะนกเอี้ยง ตรงนั้นนะก็เป็นเพื่อนควายอยู่เพราะว่านกเอี้ยงช่วยกินนะครับพวกเหลือบลิ้นที่เป็นแมลงที่ดูดเลือดน่ะที่ไปดูดเลือดควายอ่ะเจ้านกเอี้ยงเนี่ยช่วยกินแมลงพวกนี้ให้กับควายเนาะควายก็ ไม่ได้ต้องเจ็บปวดนะครับยังมีสัตว์อีกหลายๆชนิดเลยนะครับมีทั้งเรื่องดอกไม้นะครับกับแมลงด้วยนะบางทีดอกไม้ที่เราเห็นน้อยสวยๆเลยเนี่ย การที่เนาะเขาจะ ออกมาเป็นผลน่ะนะมันต้องมีการผสมเกสรกันด้วยเนาะนะเดี๋ยวนักเรียนคงจะได้เรียนเรื่องนี้แน่ๆเลยนะถ้าไม่มีแมลงพวกนี้แล้วหรือผีเสื้อเข้ามาเนาะมาดมดอกไม้แล้วขามันไปโดนเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้เนี่ยผลของดอกไม้ก็จะไม่เกิดนะเนี่ยมันเป็นการเกื้อกูลกันในการ สนับสนุนกันนะของสิ่งมีชีวิตเนาะ นะทั้งสองอย่างนะที่ อยู่ด้วยกันนะตรงนี้นะครับอ่ะก็นะครับอย่าลืมนะครับทำบันทึกการศึกษาเนาะแล้วก็ เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะมีนัดส่งต่อไปนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ